นะ
kenta นะครับ ก็ ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับของ Health is Wealth นะครับ ซึ่ง ตราสินค้าตัวนี้นะครับคือ kenta kenta เนี่ยครับเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะครับ ก็คือเป็นกาแฟเขาเรียกว่า instant กาแฟ instant coffee นะ whole in one นะ ไม่ใช่แค่ถ้า three เนี่ยครับมันประกอบด้วยกาแฟน้ำตาล coffee mate แต่ whole นี่คือของเราเนี่ยมีมากกว่านั้นก็เลยเรียกว่าหลายๆอันรวมกันนะครับ ปกติเราดื่มกาแฟเนี่ยครับจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ได้คาเฟอีนไปช่วยให้กระตุ้นให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยขึ้นนะครับ แต่ว่า ตอนนี้แนวโน้มของกาแฟตอนนี้ครับนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยน่าจะมีเรื่องของสุขภาพนะ kenta เนี่ยครับเป็นกาแฟที่เราได้ผ่านการพัฒนา คิดค้นขึ้นมาว่าเราจะเอาสมุนไพรที่มันมีประโยชน์กับร่างกายเนี่ยครับ ใส่เท่าไหร่มันถึงจะยังคงรสชาติที่ดีเพราะสมุนไพรส่วนใหญ่เนี่ยครับ มันจะเฟื่อนขมฝาดซึ่งทำให้รสชาติกาแฟเปลี่ยนไปนะครับถ้าใครได้ลองก็จะพบว่า kenta เนี่ยครับรสชาติเนี่ยกลมกล่อมนะครับสมุนไพรหลักๆที่เราใส่ลงไปนะครับก็คือตัวแรกที่กำลังมาแรงตอนนี้คือถั่งเช่า ถั่งเช่าหรือ cordyceps เนี่ยครับ ตัวที่บ่งชี้ถึงสารออกฤทธิ์ในถั่งเช่าก็คือ cordycepin cordycepin นะครับซึ่งเป็นสารที่ที่มีการคิดค้นคว้าวิจัยแล้วว่ามี ตัว ถั่งเช่าเนี่ยเป็นเห็ดนะครับเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดหนอน
เห็ดหนอนนะเห็ดที่มันมีหนอน
หญ้า
หนอนเออหนอนที่ที่โตขึ้นมาแล้วมันมีเห็ดอยู่ด้วยนะครับอันนี้ ต้นกำเนิดจริงๆไปอยู่ทางแถบ
ทิเบต
ทิเบตนะครับที่อากาศหนาวเย็นนะธรรมชาติเนี่ยครับจะหาหาค่อนข้างยากราคาเห็ดพวกนี้แห้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยครับก็เป็นแสนสองแสนบาทนะปัจจุบันนะครับนักวิทยาศาสตร์แสนสองแสนบาทต่อกิโล
ทิเบตเป็นหญ้า หญ้า
ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็มองว่าก็เอาเชื้อมาเนี่ยครับแล้วมาทำในห้องปฏิบัติการนะครับก็สามารถที่จะผลิตออกมาได้นะตัวถั่งเช่าที่เราใช้เนี่ยเป็นถั่งเช่าที่เรานำเข้ามาจากบริษัทที่เขาผลิตที่สหรัฐอเมริกา เขามีค่าเขามีใบใบประกาศใบเขาเรียกว่าใบรับรองการวิเคราะห์เนี่ยครับซึ่งระบุว่ามี สาร cordycepin เนี่ยครับมีปริมาณมากนะครับเราเอามาเป็นส่วนผสมนะครับสมุนไพรตัวต่อมาก็คือตัวของปัญจขันธ์นะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานนะครับนี่เป็นสมุนไพรที่คนรู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วตัวต่อมาก็คือตัวหลินจือเห็ดหลินจือเนี่ยครับซึ่ง หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเห็ดหลินจือช่วยในเรื่องของต้านมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็มีสมุนไพร ตัวเนี้ยอยู่ในนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ชื่อง่ายๆคือโสมไทยนะครับกระชายดำครับกระชายดำเนี่ยครับในแง่แวดวงของสมุนไพรโบราณของไทยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความกระชุ่มกระชวยของดีต่อสุขภาพของเพศชายนะครับเพราะฉะนั้น kenta เป็นกาแฟที่ ชงกับน้ำร้อน ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วนะรสชาติกลมกล่อมนะครับได้ประโยชน์จากสมุนไพรด้วยนะครับก็เลยเป็นสโลแกนเนี่ยว่าเป็นกาแฟสำเร็จรูปผสมสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพสำหรับผู้ชาย นะครับ น่าสนใจครับลองแล้วจะติดใจ